สวัสดีครับผมนายกำธรวรรณชาตินะครับวันนี้นะครับก็จะมาต่อวงจรการควบคุมการกลับทางหมุนมอเตอร์แบบ jogging นะครับก็คือการกลับทางหมุนแบบ กด แล้วก็เดินหน้าแล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นการกลับทางหมุนนะครับ มาเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ต่อวงจรกำลังก่อนนะครับก็ตรงนี้ผมจะใช้เป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็ N นะครับก็ แอล หนึ่ง สอง สาม ก็ได้มาพ่วงเข้าที่หัวของ main breaker นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ออกข้างล่างเราก็จะไปใช้เป็นวงจรกำลังนะครับส่วนเบรกเกอร์เล็กตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นของเบรกเกอร์วงจรควบคุมนะครับก็ไปพ่วงมาจาก แอล หนึ่ง นะครับของ main breaker นะครับ เราก็จะมาเริ่มต่อกันเลยก็ผมก็ได้ต่อไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ แอล หนึ่ง สอง สาม ก็เข้าที่ magnetic ตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปกตินะครับแล้วก็ออกก็ออกหนึ่ง สอง สาม ปกติส่วนตัวที่สองก็มาครอบหนึ่ง สอง สาม ปกตินะครับซึ่งการกลับทางหมุนมอเตอร์สามเฟสก็จะมีการสลับเฟสใดเฟสหนึ่งซึ่งเราก็จะมาสลับอยู่ที่หัวของ magnetic นะครับของวงจรกำลัง อ่าก็เส้นแรกนะครับออกจาก แอล หนึ่ง นะครับก็จะสลับมาที่ แอล สาม ครับ แล้วก็ แอล สอง ก็มาที่ แอล สอง ครับ จะสลับสามกับหนึ่งนะครับ อันนี้ แอล สาม นะครับจะมาเข้าที่หนึ่ง แอล หนึ่ง นะครับ วงจรกำลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน neutral นะครับก็ก็พ่วงมานะครับเข้าที่คอย magnetic ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็พ่วงมาที่ หลอดของแต่ละหลอดนะครับก็จะมีหลอด overload หลอด forward กับ reverse นะครับสองหลอดนะครับ ก็เริ่มต่อวงจรควบคุมเลยนะครับอันดับแรกก็ต่อออกจากนะครับวงจรควบคุมนะครับของอุปกรณ์ป้องกันนะครับเป็น circuit breaker ลูกเล็กนะครับ มาเข้าที่อุปกรณ์ป้องกัน overload นะครับเข้าที่ เก้าห้านะครับ เก้าห้าก็จะมีเบิ้ลมาที่เก้าเจ็ดด้วยนะครับเพื่อ เป็นการต่อไปที่หลอดนะครับเวลาเกิดสภาวะ overload ก็จะออกที่เก้าแปดนะครับ เบิ้ลจากเก้าห้ามาเก้าเจ็ด หลังจากนั้นเก้าห้าไปเก้าเจ็ดแล้วเราก็จะออกจากเก้าหกนะครับเก้าหกเข้าเก้าห้าออกเก้าหกนะครับ ออกเก้าหก ไปที่ สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับเป็นสวิตช์ stop นะครับหรือว่ากรณีฉุกเฉินนะครับก็กดสวิตช์ stop ตรงนี้นะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง พอออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะไปที่สวิตช์ เอส สอง นะครับ เอส สอง จะเป็นปกติเปิดนะครับ เอาไว้สั่งการทำงาน forward นะครับ ออกจาก เอส หนึ่ง ไป เอส สอง ปกติเปิดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างสวิตช์นะครับก็เข้า เอส สอง ปกติเปิดนะครับ ออกจาก เอส สอง ปกติเปิดนะครับ ก็จะไปเข้าที่ เอส สาม นะครับปกติปิดนะครับ ก็เป็นการ interlock สวิตช์นะครับ ปกติปิด ตรงนี้นะครับ ออกจาก เอส สาม ปกติปิด ก็จะไปที่ คอย เค หนึ่ง นะครับ ไปคุม magnetic ตัวที่หนึ่งเพื่อให้ทำงาน นะครับ คอย เค หนึ่ง เข้าที่ขั้ว เอ หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา ต่อนะครับ ตัวที่สองก็ออกจากท้ายสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นการ reverse นะครับ สั่ง reverse ตัวนี้นะครับ ก็ เบิ้ลจากท้ายสวิตช์ เอส หนึ่ง มาเข้าที่ สวิตช์ เอส สอง นะครับ แต่ว่าเป็นสภาวะปกติปิดนะครับ สวิตช์ forward แต่ปกติปิด หลังจากนั้นก็ออกจาก เอส สอง ปกติปิดนะครับ ก็ไปเข้าที่สวิตช์ reverse ปกติเปิดนะครับ ออกจากสวิตช์ reverse ปกติเปิดนะครับ ก็จะไปเข้าที่คอย เค สอง นะครับ เป็นการกลับทางหมุนนะครับ เข้าที่ขั้ว เอ หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็เราจะต่อหลอดแสดงสถาสถานะการทำงานนะครับ ก็จะมีหลอด overload นะครับ คือหลอดนี้นะครับ หลอด overload ก็จะไปเข้าที่ขั้ว เก้าแปด ครับ เวลาเกิดสภาวะ overload นะครับ ก็จะขึ้นไฟสีส้มนะครับ แล้วก็จะไปเข้าที่ขั้ว เก้าแปด แล้วก็อีกสองหลอดนะครับ ก็จะเป็นสถานะ forward กับ reverse นะครับ ก็ magnetic ตัวแรกนะครับ ก็ทำงานก็จะเอาไปแสดงนะครับ เป็น ตัวกลับทางหมุนหลอดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะต่อพ่วงจากสวิตช์เลยนะครับ เพื่อ ให้สายมันใกล้นะครับ อันนี้เลย เอาเบิ้ลเข้าไปนะครับ หรือว่าเราจะไปเอาอยู่ตรงคอย เอ หนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็จุดเดียวกันนะครับ ส่วนหลอดที่สองนะครับ forward นะครับ ก็มาเอาอยู่ที่สวิตช์สั่ง forward นะครับ ก็มาที่ อ่ะเดี๋ยวเพิ่งสั่ง forward นะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเช็คมาอีกรอบนึงนะครับ เอ หนึ่ง ให้มันแน่นนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการแสดงการทำงานของวงจรนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราก็เปิดแรงจ่ายมานะครับ ก็สตาร์ทสามเฟสไฟก็จะมาปล่อยเข้าที่ตู้ของเรานะครับ แล้วก็มาเปิดเบรกเกอร์ลูก main ขึ้นนะครับของกำลัง แล้วก็ลูกของวงจรควบคุมครับ แล้วเราก็ต่อวงจรนะครับมาที่มอเตอร์นะครับ U เข้า U V เข้า V นะครับ W เข้า W ตามลำดับนะครับ ฝั่งนี้ก็จ้ำหัวนะครับ เป็น star นะครับ แล้วก็จ่ายเข้าสามเส้นนะครับ แล้วก็ทดลองเลยนะครับ หลักการทำงานก็คือถ้าเรากดนะครับ forward นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปตามตามเข็มนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมอเตอร์ก็จะกลับทางหมุนนะครับ แล้วก็ไฟก็จะขึ้นเป็น reverse นะครับ จะใช้ในประยุกต์ใช้ในกรณีที่เป็น รีโมทเครนอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันสามารถกลับทางหมุนแบบกดแค่ปื๊ดแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดให้มันวิ่งกลับปื๊ดอย่างนี้ครับ เมื่อเกิดสภาวะ overload นะครับ ก็จะขึ้นนะครับเมื่อเกี่ยว overload ก็จะขึ้นไฟแจ้ง overload ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เราต้องมา reset overload นะครับถึงจะสามารถสตาร์ทได้ หรือว่าในกรณีที่ปุ่มสวิตช์มันค้างนะครับปุ่มสวิตช์มันค้างปื๊ดเราก็สามารถมีปุ่มฉุกเฉินนะครับ กดก็ตัดวงจรออกไปมอเตอร์ก็จะไม่หมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรกลับทางหมุนของมอเตอร์สามเฟสนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับครับ